เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเจ้าสมเนส
สวัสดีค่ะพี่สมสอง
ได้เวลาแล้ว
ใช่ค่ะกับรายการ The Guest เมาส์แบบอัปเกรดกับ Guest คนสนิทค่ะ
สดชื่นมากนะครับ 2 มกราคม
ถูกต้อง
2560 นะฮะข้ามผ่านปีใหม่มาได้
ว้าว
1 วันเท่านั้นเองล่ะครับ
ใช่ค่ะพี่สองเป็นไงคะ
กระชุ่มกระชวยมากเลยทีเดียวล่ะ
รู้สึกว่าหน้าตานี่สดใสต้อนรับปีใหม่เลยนะคะผม
สมเนส ขอบคุณฮะ
บ้องแววเวอร์เลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หลายคนก็อาจจะออกต่างจังหวัด
<laughs> ครับ
ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังด้วยละกัน
ใช่แล้วนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ที่บ้านนะฮะก็ติดตามรายการ
ค่ะ
The Guest ได้เช่นเคยนะคร
ใช่แล้วค่ะ
ับ มา
ไม่รอช้า
จัดช่วงแรกให้คุณผู้ชม
เราเข้าสู่ช่วงแรกของรายการดีกว่าค่ะ กับช่วงน็อกน็อกอ้าว่เป็นไงคะพี่สอง
น็อกน็อกแน นะช่วงน็อกน็อกอ่ะก็ปกติแล้วเดี๋ยวก็จะมีแขกรับเชิญตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาพูดคุยสดๆที่นี่ตัวเป็นๆหรือว่าติดตามคลิปของเขาหรือว่าพูดคุยของเขา
ใช
กับเขาผ่านทางโฟนอินนะครับผมแล้ววันนี้มีใครสมเนส
่ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นหนึ่งคนที่เนยอยากจะนำเสนอมากๆค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาน่าสนใจมาก เขามีความสามารถและเขาได้โอกาสพิเศษได้ไปเรียนต่อ
ครับผม
ที่สถานที่ที่เข้ายากที่สุดและดีที่สุดในโลก
โอ้โหสมเน
พี่สองทำไมอ่ะ
สพูดมาขนาดนี้จริงหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง จริงไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะเขาเป็นคนไทยแค่หนึ่งเดียวค่ะที่ได้ไปเรียน
ฮะ คนอื่นไม่ได้ไปเลยเขาคนเดียวเลยเหรอฮะ
เป็นคนไทยคนเดียว
คนไทยคนเดียวเลย
ที่เก่งขนาดนี้ต้องถือว่าอัจฉริยะเลย
โอ้โหพูดขนาดนี้สมเนสรัก
เห็นไหม เนพูดอย่างเงี้ยก็เหมือนจะดูพูดเวอร์ใช่ไหม
ใช่เพราะสมเนสชอบเพอเจอร์พี่บ่อยๆอ่ะเราเล่นกันไปเล่นกันมาไม่รู้ว่าสมเนสอะไรพูดจริงพูดเล่นน่ะ
เพอเจออีกแล้ว อะ ครั้งนี้ไม่เพอเจอเพราะว่าเนทมีคลิปมายืนยันว่าเขาเจ๋งจริงๆเชิญชมค่ะ
อ่ะได้เลย โอ้โหเป็นไงสมเนส
พี่สองเป็นไงล่ะ
ครับ
โอ้โหได้เห็นนะคะนิ้วมือเขาแบบโอ้โห ในการเล่นเนี่ย
เฮ้ย สมเนสบอกชอบฟังดนตรีแนวนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคือใน YouTube เนี่ยจะมีเป็นเปียโนบรรเลงดนตรีคลาสสิกเยอะมากเลยชอบฟังก่อนนอนหรือว่าตื่นเช้ามามันทำให้สมองปลอดโปร่ง
ครับ ครับผม โอ้โห
ดีมากๆ
และคือที่ความน่ารักของเขาเนี่ยนะเขาแสดงเอกลักษณ์ของการเป็นคนไทยโดยการเล่นเสร็จแล้วยกมือไหว้ทุกคนในที่การแสดงนั้นนะฮะ
ค่ะพี่สอง ถูกต้องค่ะ
สุดยอดมากเลยนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่า
เขาชื่อคุณนะครับเป็นอาจารย์ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะเราเรียกว่าอาจารย์ดีกว่านะคะ
อาจารย์นะครับผมอาจารย์เสกทองสุวรรณครับผม
อาจารย์เสกทองสุวรรณค่ะใช่ก็เป็นนักเปียโนทุนพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะ
ใช่แล้วนะครับและจากประธานองคมนตรีนะครับพลเอกเปรมนะฮะติณสูลานนท์นะครับและมหาวิทยาลัยมหิดลครับปัจจุบันสำเร็จการศึกษานะฮะจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก State นะฮะ Conservatory นั่นเองนะครับผม
Conservatory จากประเทศรัสเซียค่ะ
ใช่แล้วล่ะนะฮะ
ระดับชั้น Specialist
สุดยอดมาก
สาขาการแสดงนะคะ
ครับผมนะฮะ
โห เจ๋งอะพี่คนไทยนะ
นี่แค่เรื่องการศึกษาของเขานั่นเองแหละนะครับผมอ่ะมา ประวัตินิดนึง
ได้ค่ะพี่สองค่ะ
นะครับประวัติทั้งนี้เราเห็นประวัติปีเกิดของอาจารย์เอกแล้วอายุยังน้อยอยู่เลยนะ
ค่ะ
อายุยังไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับผมอาจารย์เอกทองสุวรรณเนี่ย
อาจารย์เสก
อาจารย์เสกนะครับผม
ค่ะอาจารย์เสก
<laughs> อาจารย์เอกมาจากไหนจะไปสักยันต์ซะแล้วนะครับอาจารย์เสกทองสุวรรณนะครับเกิดในจังหวัดพะเยานะครับภาคเหนือของประเทศไทยของเรานะครับในปี
<laughs> ค่ะ
2528 นะครับอายุน้อยกว่าพี่อีกนะครับผมนะฮะบอกเลย
ฮะ
<laughs> ครับผมนะฮะเริ่มเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ 8 ขวบกับอาจารย์ที่มีชื่อว่านะครับอาจารย์นุรักษ์นนทรีนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ผันตัวเองเป็นนักนะครับผมกีตาร์ล็อกก่อนที่จะกลับมาเล่นเปียโนอย่างจริงจังเมื่ออายุ
อุ้ยจริงเหรอ
17 ปีนะคร
อุ้ยเล่นกีตาร์มาด้วย
ับ ใช่เล่นกีตาร์ด้วยนะฮะ
และอันนี้คือนั้นเป็นด้านดนตรี
ใช่แล้วล่ะนะ
และอีกอย่างหนึ่งค่ะในขณะที่ได้เรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์สาโรจน์แสงทองนะคะจึงทำให้อาจารย์เสกเนี่ยสอบผ่านการคัดเลือกเพื่อรับทุนเต็มจำนวนจากโครงการ
ครับผม
AFS ซึ่งเป็นโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งโครงการนี้นะคะได้ส่งอาจารย์เสกไปอยู่ประเทศรัสเซียค่ะ
ใช่เพราะว่าโครงการนี้ก็จะหนักไปทางเด็กมัธยม
ถูกต้อง
AFS อะไรเงี้ยเพื่อนๆเราก็ไปมาหลายคน
จำได้เพื่อนๆสอบติดแล้วก็ดีใจกับเขาไปส่งเขาตลอด
ใช่ ใช่ ไปโซแต่กลับมาก็มาเรียนซ้ำชั้น
ถูกต้อง
แล้วก็แอบสมน้ำหน้าเพื่อนเล็กน้อยนะครับผม
ดีใจกับเขาสิเขาได้ไปเรียนภาษาไง
ดีใจกับเขาใช่ไหมฮะ อิจฉาเขาไงได้ไปเมืองนอกนะครับผมและตอบมาฮะเมื่อในปลายปีของการเข้าร่วมโครงการ AFS นั้นนะครับผมอาจารย์เสกนะฮะได้สอบผ่านนะครับการศึกษานะฮะเข้าไปเรียนเปียโนที่
ค่ะ
Musical นะครับ Institute นะครับ Name after ขออภัยฮะ
Musical
Musical นะครับ Institute นะครับ Name after นะฮะ
Institute named after
Sobinov
โซบินอฟโอ้โหชื่อก็ยากแล้วเรียนก็น่าจะยากมากกว่าเดิมอีกนะคะพี่สองค่ะก็เป็นสถาบันดนตรีชั้นต้น
สุดยอดมาก ครับผม
หลังจากนั้นนะคะได้สอบแข่งขันกับนักเรียนทั่วโลกค่ะเพื่อที่จะเข้าเรียนสถาบันดนตรีชั้นสูง Saint Petersburg State Conservatory นั่นเองนะคะ
สุดยอดมากเลยครับนะมาดูกันต่อนะฮะอาจารย์เสกนะเขาสามารถทำอะไรได้อีกนะฮะ
ค่ะพี่สอง
ต่อมาครับผมอาจารย์เสกทองสุวรรณครับสามารถผ่านการคัดเลือกให้เข้าไปศึกษาในสถาบันแห่งนี้นะซึ่งเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับการคัดเลือกนะให้เข้าไปศึกษาเลยนะครับอาจารย์เสกเนี่ยสำเร็จการศึกษานะครับผมกับ ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
นะครับผมนะฮะที่มีชื่อว่า
ทัจานา
ทัชยานา นะฮะนี่มันจะเป็นภาษารัสเซียนะ
โอ้
ทัชยานานะครับผมนี่นะครับเป็นศิลปินแห่งชาติผู้ชนะเลิศรางวัลเปียโนระดับนานาชาติเลยนะครับผมแล้วมีศาสตราจารย์อีกด้วยนะครับผมที่มีชื่อว่านะฮะ
ทาจานา อ๋อ ค่ะ วลาดิเมียร์
วลาดิเมียร์นะฮะโพ
ก็เป็นศิลปินแห่งชาติ
ยาคอฟ นะฮะ
ทำไมต้อง <laughs> อ๋อต้องพูดเป็นสำเนียงใช่ไหม
นามสกุล รัสเซียเขา
ก็ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติเช่นกันนะคะก็เป็นผู้ชนะเลิศรางวัลเปียโนระดับนานาชาติแล้วก็เป็นนักเปียโนแสดงเดี่ยวระดับประเทศด้วยค่ะ
นะฮะ ใช่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ครับอาจารย์เสกเป็นอาจารย์สอนเปียโนที่สอนโดยใช้หลักสูตรของตัวเองเลย
อืม
คิดขึ้นมาเลยนะครับโหจากประสบการณ์ที่ มากมายนะครับเน้นการสอนนะฮะแบบ Russian style นะฮะและเป็นศิลปินของ Yamaha Artist ด้วยนะครับผมมีแนวคิดและอุดมการณ์การสอนเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพครูและเด็กไทยเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับโลกนั่นเองนะ
ค่ะพี่สอง โอ้โห แล้ววันนี้
ฮะ
เราพิเศษมากเรามีคลิปลีลาการสอนแล้วก็ความสามารถของลูกศิษย์ของอาจารย์เสกมาฝากกันด้วย
จริงมากสมเนส
อาจารย์เจ๋งขนาดนี้แล้วการถ่ายทอดหาลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ต้องได้รับความรู้ดีๆแน่นอนพี่สองคะ
ครับ อ๋อวิชานะอาจารย์เขาปล่อยให้นะครับผม
ถูกต้อง ใช่ค่ะวันนี้เรามีให้ดูด้วยนะคะ
นะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ใจเย็นครับ นึก เร็วเร็วขนาดเมื่อกี้แหละครับ แต่เมื่อกี้ขึ้นมาไม่เคลียร์ octave ดีมาก ไปลงสองดีมากครับ อย่ากระแทกเกินไป ดี ดีมากใจเย็น ตื้นหน่อย อย่าไปกระแทกมาก จังหวะ ความต้องได้ ต่อ ขวา
โอ้โห
พี่สอง
หนุ่มน้อยดูแล้วราวๆอายุไม่น่าจะเกิน12ขวบนะฮะ
ใช่อนาคตไกลแน่นอนนี่ขนาด
ใช่ครับ
เป็นแบบว่าเฮ้ยเยาวชนตัวเล็กแต่สามารถบรรเลง
อืม
เพลงคลาสสิกได้แบบเจ๋งมากๆเลยนะคะ
โหเก่งมากทีเดียวล่ะนะฮะ
อาจารย์เขาดีไงคะ
อ๋อใช่
เขาถ่ายทอดบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวิชา
อ่า
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับผม
วิชาเหรอวิชา
วิชา ฆ่าไม่ตายต้องไม่ฆ่าไม่ตายไม่ชาถ้าไม่ตาย <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะฮะเขามี basic ให้ basic ที่ดี
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วค่อยๆพัฒนาต่อไปนั่นเองเลยนะครับผม
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
สำหรับช่วงนี้นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเราก็ยังจะมีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ชมกันอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะ
กับช่วง High Five
High Five
เย้
มา
กลับเข้าสู่ช่วง High Five วันนี้
ให้ไฟ วันนี้ จัดมาสมเนสมีอะไร
บอกเลยว่าเรามีกิจกรรมดีๆเรายังอยู่กับอาจารย์เสกเรายังเป็นเรื่องราวของอาจารย์เสกทองสุวรรณเหมือนเดิมนะคะช่วงเนี่ยเราจะมากระชับความสัมพันธ์แต่ว่าในตอนนี้นะคะเราก็จะมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อเสกกับลูกเปียโนไม่ได้เปรียบเสมือนว่าเปียโนเนี่ยเป็นลูกของอาจารย์เสกนะคะ
ครับ ครับผม ใช่แล้ว อ่า โอ้ ไม่ใช่เครื่องเปียโนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคืออาจารย์เสกเขามีลูกแล้ว
อ้าวเหรอ
ชื่อว่าลูกเขาชื่อเปียโนน้องเปียโน
น้องเปียโน
ใช่ค่ะซึ่งอาจารย์เสกเนี่ยก็เหมือนคุณพ่ออาจารย์เสกทำเลย
โอ้ ฮะ
เหมือนว่าให้น้องเขาฟัง
ครับผม
ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเพลงอย่างเงี้ยนะคะในคิดว่าโตขึ้นเนี่ยเขาต้องเป็นเด็กหูทิพย์แล้วก็มีศักยภาพด้านการเล่นดนตรีหลายชนิดแน่นอน
ฮะฮะฮะ สมเนรพูดมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมน่าจะอยากเห็นแล้วว่าอาจารย์เสกเนี่ยเขามีวิธีเลี้ยงลูกกันแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะพี่จ๋อง ไปเลย
Давай споем, а, немножко. Позови меня тихо по имени, ключевой водой напои меня, отзовется ли сердце безбрежное, несказанное, глупо и нежное. Снова сумерки входят в бессонные, снова сосись мне стекла оконные. Там кивают сирени, смородина. Позови меня, тихая родина, позови меня на закате меня. Позови меня, грусть, печаль моя, позови меня, позови меня на закате меня. О, позови меня, грусть, печаль моя, позови меня.
นี่ครับ
เป็นไง น่ารักเนาะ
โอ้โหดีมากเลยสมเนส
คืออย่างเช่นคนใกล้ตัวของเนสอย่างเช่นครูน้ำมนต์
เป็นไง
ครูน้ำมนต์เนี่ยเขามีลูกสาวอยู่2คนเป็นอย่างนี้เลยคือเขาเป็นคนร้องเพลงเกี่ยวกับโอเปร่าคลาสสิกร้องเพลงเก่งมากแล้วก็จะเปิดเพลงให้ลูกฟัง
ครับ ฮะ ครับผม ฮะ ครับผม
ตอนนี้ลูกประมาณ2 3 4 ขวบก็ร้องเร่ม
เอาจริงป่ะลองิได้เลย
ไม่เพี้ยนนะพี่
เอาเหรอ
ร้องตามโน้ตเป๊ะเลยอาจจะแบบไม่ได้มีลูกคอแต่คือเป็นเด็กที่ร้องไม่เพี้ยนนะคะ
ฮะ ครับผม
เนว่าเกี่ยวเนื่องเหมือนที่อาจารย์เสกได้ทำกับน้องเปียโน
โห เก่งมากเลยทีเดียวล่ะนะครับผมคุณพ่อ
นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชอบฟังเพลงนะฮะ
ลูกไม้หล่น
ไม่ไกลต้น
ไม่ไกลต้น
ส่งต่อทอดๆนะฮะ
ใช่เดี๋ยวต้องรอติดตามน้องเปียโนว่าอนาคตจะสดใสขนาดไหนนะคะ
ใช่แล้วล่ะนะครับผมอ่ะโอเค
เมื่อกี้เป็นช่วงที่น้องโตขึ้นมาแล้ว
นะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะย้อนวัยอีกสักนิดนึง
อ่ะจริงป่ะ
ให้ได้ชมน้องเปียโนตอน8 เดือนพี่สอง
ครับผมน้องเปียโนมาทำอะไรอ่ะตอน8 เดือนน่ะ
นั่นนะสิเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าน้องเขาจะทำอะไรค่ะ โอ้ยน่ารักมาก
เก่งมาก ครับผมสมเนส
พี่สอง8 เดือนแล้วทำอะไรอยู่คะตอนนั้นน่ะ คือน้องแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้กดโอ้โหมหัศจรรย์แล้วถ้าเด็กสามารถกดตามตัวโน้ตเป๊ะๆแต่ว่านี่แค่จังหวะ
<laughs> ครับ
ลงนะคะลงจังหวะหมดเลยนะคะทุกคน
เอาแค่ว่าตอน8 เดือนพี่
เก่งมาก
ยังกินกล้วยบดที่แม่เอาเข้าปากให้ยังยากเลยอ่ะเนส
กล้วยบดใช่ไหมคะโอเคโอเค
ใช่ครับ ครับยังรู้สึกว่าแบบยังไม่ตรงจังหวะเข้าปากสักทีหนึ่ง
เข้ารูจมูกที่
นะฮะ <laughs> เลอะไปหมดเลยบริเวณนี้นะฮะ
น่ารักน่ารักมา
นะฮะผมนะฮะก็
เรา
อาจารย์เสกเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าลูกเขาเนี่ยนะฮะถ้าน้องโตมาชอบอะไรนะฮะชอบสิ่งที่ทำนะฮะสิ่งที่คิดนะครับก็สนับสนุนหมดเลยมีความสุขนะครับก็สนับสนุนเนี่ยเหมือนที่นะครับคุณเสกที่จะเลือกทำอะไรก็จะทำดีที่สุดแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็สนับสนุนนั่นเองล่ะ
ค่ะ และมีความสุขนะ ถูกต้องค่ะทำสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดแล้วก็วันนี้
ครับผมฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่พอดี
เออดี
เรามาส่งท้ายค่ะคลิปอวยพรจากน้องเปียโน
โอ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะเขาพูดได้แล้วไหม8 เดือนถ้าพูดได้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะคงน่ารักมาก อ่ะไม่8 เดือนนั้นช่วง ผ่านมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เริ่มโตแล้วใช่อันนี้เป็นคลิปล่าสุด
โอเคโอเค อ่ะเหรอดีดี
ใช่ค่ะคงน่ารักมากแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
โอ้ยน่ารัก
โอ้โหพี่สองพี่เนสได้รับพรเต็มๆเลยและ The Guest ได้รับเต็มๆเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะน้องเปียโนค่ะ
ครับผมนะอ่ะเดี๋ยว ช่วงหน้ามีอีกหนึ่งช่วงนะครับผมมาหามาฝากกันกับช่วง What's up นั่นเอ
What's up?
ง มากลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับช่วง What's up สมเนสมีอะไรจัดให้คุณผู้ชมหน่อยสิ
What's up ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกัน
ครับผม
ซึ่งเป็นคลิปของคุณยายกับคุณหลานค่ะ
โอ
โอ้้แค่ชื่อก็อยากจะชมแล้วใช่ไหมคะพี่สอง
นี่ ใช่แล้วอ่ะสมเนสจัดให้คุณผู้ชมหน่อยสิ
น่ารักแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
People, let me tell you about my best friend. He's a one.
Run, Granny, run, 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 run.
Maybe at the
Hey, you know what you remind me of?
What?
You know what you remind me of?
Who?
A Q-tip.
A Q-tip.
Clean my ears. Get in there and clean my ears.
Oh, hit him with the shoulders! Hit him with the shoulders! Hit him! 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 Hit him!
Yo, man, I got Yeezys on. You got Pilgrim shoes on. Pilgrim shoes. The Squanto here?
Roll out. Roll out. Roll out. Roll out.
Let me see those dentures. Yeah, I think they gave you the horse ones instead. They're a little big.
I love it when you call me Big Papa. Throw your hands in the air if you's a true player. I love it when you call me Big Papa. To the honeys getting money.
Are you killing people with these tools right here?
I am.
What? Where are you hiding the bodies?
<laughs> Well, that's another story.
Mush it.
I mean, shit, to be honest with you, man, she's a
bad thing, fine as hell, big as fuck, oh my god.
What are you doing with that toilet paper?
It goes downstairs.
Did you blow the bathroom up down there?
I reckon I did.
<laughs> Drop the nade?
Sniper on the roof, he playing peekaboo. Skirt, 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 skirt. Jump in that jazz, skirt, skirt, skirt. Call that skirt, skirt.
โอเค น่ารักมากเลย ใช่แล้วนะครับโอ้วันนี้ทั้งรายการเราเต็มไปด้วยความน่ารักจริง
น่ารักเนอะ
ๆ แหละนะครับผม
ต้อนรับช่วงปีใหม่นะคะพี่สอง
ใช่แล้วดีมากเลยสมเนสครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวติดตามได้พรุ่งนี้สำหรับ The Guest นะครับ
ใช่ค่ะ เวลาเดิมนะคะ3ทุ่มถึง4ทุ่มค่ะ ทางช่อง True Music นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ
ใครที่ยังเที่ยวต่อก็เที่ยวให้สนุกสนานนะครับผมกลับมาดู The Guest ด้วยนะ
ครับผมสำหรับวันนี้ค่ะเนสกับพี่สองลาไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่